สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน 2566 กันนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาพอรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนครับ แต่วันนี้ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง โดยรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 0.6 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ สำหรับรายงานอุณหภูมิสูงสุดภาคเหนือตะวันนี้ วัดได้ 36.0 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ต่อไปเรามาพอสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ บริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคเหนือตอนบน และกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีกำลังอ่อน ลักษณะจะอี้ทำให้ภาคเหนือมีหมอกในตอนเช้า ในขณะที่ลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมประเทศไทย ทำให้ภาคเหนือก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับ ต่อไปเรามาพอการคาดหมายลักษณะอากาศ24ชั่วโมงตั้งหน้ากันครับ ภาคเหนือตอนบน มีหมอกในตอนเช้ากับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และก็เชียงรายครับ อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนภาคเหนือตอนล่างมีหมอกในตอนเช้ากับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตากครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ภาคเหนือก็มีหมอกในตอนเช้า และก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพ แล้วก็เพิ่ม ความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ตัวนะครับ และก็หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ ก็สามารถโทรมาสอบถามกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่เบอร์โทร 053-277919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าจะติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ หรือว่าทาง Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็มีนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน